สวัสดีครับผมเอกสายไหมนะครับวันนี้นะครับมารีวิวเฮลิคอปเตอร์บังคับวิทยุนะครับสำหรับมือใหม่ครับตัวนี้เป็นชุดเริ่มต้นนะครับติด GPS ครับก็ ใช้ชื่อรุ่นว่า เอ็กซ์ สามหกศูนย์ นะครับ ความยาวโดยรวมประมาณสัก สี่สิบห้า เซนได้ประมาณนั้น สี่สิบห้า เซน ห้าสิบ เซนความยาวของช่วงตัวลำนะครับก็ ตัวนี้จะเป็นการจัดชุด combo นะครับพร้อมบินจากทางผมเองนะครับก็ จะมีตัวลำแบบนี้ครับติด GPS พร้อมชุดไฟแล้วก็ แบตเตอรี่หนึ่งก้อนวิทยุ FlySky ไอ หก เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับแล้วก็ เครื่องชาร์จครับ iMac วี หก เอ ซี ตัวนี้ครับ ก็เซตนี้จะอยู่ที่ สองหมื่น บาทถ้วนครับก็คือพร้อมบินเลย จุดเด่นคือตัวนี้มันจะบินได้ถึง สิบ นาทีแล้วก็มันเป็นระบบ GPS ครับทำให้ทุกคนเนี่ย เข้าถึงมันได้ บินได้ทุกคนแน่นอนเหมาะสำหรับมือใหม่ ที่ยังไม่เคยบินเฮลิคอปเตอร์เลยก็เริ่มต้นกับตัวนี้ก็ดีครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ข้อดีนะครับคือเอาไปต่อยอด อนาคตเราสามารถจะไปใส่กล่องบิน สาม ดี ได้เพราะว่าตัวฮอเนี่ยและชุดไฟเนี่ยผมจัดให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว ก็เลยไม่ต้องกังวลในจุดนี้ครับก็เดี๋ยวไปดูคร่าวๆกันนะครับว่ามันจะทำอะไรได้บ้างครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับโอเคครับเรามาดูกัน ว่ามันจะบินง่ายแค่ไหนครับมาดูวิธีการขึ้นของผมแค่วิธีการขึ้น แบบนี้ตามขั้นตอนนี้ครับ วิทยุตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย แบบนี้ครับ ปึ๊บ รอแป๊บนึงมันขึ้นเอง เนี่ยฮะสั่งหยุดมันหยุด ครับ เนี่ยครับก็คือถ้าปล่อยวิทยุมันก็บินได้แน่นอนแบบนี้ทุกคนบินได้แน่นอน อ่า สั่งเดินหน้า สั่งเดินหน้าปุ๊บปล่อยมันก็หยุดแบบนี้ครับ สั่งถอยหลัง ปล่อยมันก็หยุดแบบนี้ครับนี่คือหลักการทำงานคร่าวๆของ เอช วัน นะครับอ่ะเราเรามาบิน auto flight กันสวิตช์นี้นะฮะ กดปุ๊บ มันก็จะบินเป็นวงกลมเลขแปดแบบนี้ครับ นี่วิทยุอยู่เฉยๆแบบนี้ ครับ อันนี้คือมันบินอัตโนมัติอยู่นะครับ โอเค พอมันหยุดก็หยุด วิธีการมาใกล้ๆครับ วิทยุปล่อยมันก็รอนิ่งอย่างเงี้ย วิธีการปรับระดับขึ้นให้เราเลื่อนสติ๊กด้านซ้ายขึ้นไปประมาณหนึ่งขีดมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ช้าไวขึ้นอยู่กับการเราให้สติ๊กล็อกตรงกลางล็อกระดับ เห็นไหมฮะ สั่งลง ตรงกลางล็อกระดับ โอเค ประมาณนี้ครับ ซึ่งก็มั่นใจว่าทุกคนบินได้แน่นอน อ่า ทีนี้ผมจะไปลองฟังก์ชัน invert ให้ดู ฟังก์ชัน invert นะครับ จะต้องขึ้นไป อ่า ประมาณ สิบห้า เมตร ประมาณนี้ครับ ผมสับสวิตช์ตรงนี้ invert โอเค เห็นไหมฮะ มันก็ invert แบบนี้ ครับ อ่า สามารถปรับให้มันลงมาได้ แบบนี้ฮะ เอาลงมาอีกก็ได้ครับ โอเคครับ ประมาณนี้ บังคับได้ครับ invert บังคับได้ จะออกแล้วก็ขึ้นไปที่ระดับนี้ กดออก ใหม่ฮะ ออกไม่ได้เพราะความสูงไม่ถึงนะครับ อ่า ออก โอเค ประมาณนี้ครับ ทีนี้หางมันอาจจะปัดเพราะว่ารอบผมเซตไว้ต่ำ ก็ไม่เป็นไรฮะ แต่ว่าแบบนี้มันก็จะบินได้นานครับ อ่า ต่อไปผมมาลองบินเดินทางสวยๆให้ดู เนี่ยครับ ก็ยังคงบินเดินทางได้สวย เหมือนกับฮอที่เป็นกล่องแมนนวลทั่วไป ครับ ประมาณนี้ครับ สั่งหยุดมันก็หยุด โอเคครับ ประมาณนี้ครับ คุณสมบัติของเจ้ากล่อง เอช วัน ก็มั่นใจว่าทุกคนบินได้ ก็ถ้าใครสนใจครับชุดนี้ครับ ครบเซตแบบนี้เลยครับ อ่า ตัวลำวิทยุ ตัวนี้ครับเป็นขั้นตอนของการแบตเตอรี่หมดนะครับ มันก็จะขึ้นไป เทคขึ้นไปเอง ผมไม่ได้ทำอะไรนะฮะเมื่อกี้ จากนั้นมันก็จะค่อยหยอดลงเองแบบนี้เลย พอดีแบตหมดพอดีก็เลยได้ดูฟังก์ชันนี้ ก็คือถ้าแบตหมดมันจะกลับบ้านเองแบบนี้ครับ ลงมาจอดแบบนี้ พอจอดปุ๊บมันก็ดับเครื่องให้เราด้วย แบบนี้ครับ ก็ตัวนี้นะครับ เป็นชุดคอมโบพร้อมบินครับ ตัวลำติด จี พี เอส ครับ แล้วก็พร้อมชุดไฟวิทยุหนึ่งตัว อ่า ครบเซตนี้เครื่องชาร์จหนึ่งตัวนะครับ ครบเซตนี้ สองหมื่นถ้วนครับ สำหรับมือใหม่ครับ เหมาะ เหมาะมากครับ ก็ถ้าใครสนใจครับ ฝากงานไว้ด้วยครับ เอกสายไหมครับ ยินดีให้บริการครับ วันนี้ครับ ขอลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ